กราบสวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะครับและก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ทางฟุตบอลนะครับผมคือวันพุธที่ 24 กันยายน ปี 2568 สำหรับค่ำคืนแบบนี้ผมหยิบมาฝากถึง 8 คู่เลยนะครับและที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นสื่อของคาราบาวครับและก็ยูโรปาลีกนะครับสำหรับคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้าพอร์ตเวลเปิดบ้านกับอาร์เซนอลคู่ที่2ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับเปิดบ้านกับแมนซิตี้และก็เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับ 2 คู่นี้ก็จะเป็นตัวเลือกในการทายสกอร์นะฮะ จะเลือกทาย1คู่หรือว่าจะทาย2คู่เลยก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมแคปหลักฐานส่งที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะครับหรือว่าเวลาเที่ยงคืน45 นาทีนะฮะสามารถส่งหลักฐานมาได้ลิงก์ใต้ description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ทิ้งให้ทั้ง2ที่เรียบร้อยนะครับส่วนท่านใดนะครับผมที่สงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมมาเลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด24 ชั่วโมงส่วนทางด้านของคู่ที่3ที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้าของสเปอร์นะครับเปิดบ้านกับดอนคาสเตอร์คู่ที่4นิวคาสเซิลเจอกับทางด้านแบดฟอร์ดคู่ที่5มิดทิลแลนด์เปิดบ้านกับสตูการ์ดคู่ที่6เรอัลเบติสเปิดบ้านกับฟอเรสต์คู่ที่7นีดนะครับเปิดบ้านกับโรม่าและคู่สุดท้ายคู่ที่8นะครับสปอร์ติ้งบราก้าเปิดบ้านกับเฟนูนะครับ และก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันเหมือนเช่นเคยนะครับผมฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นกำลังใจให้ผมการทำงานนะครับผมและถ้าหากว่าเราพร้อมแล้วนะครับเราก็ ไปลุยเลยครับ มาเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับผมในศึกของคาราบาวครับนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งพอร์ตเวลเปิดบ้านกับอาร์เซนอลในเวลาที่2ตรงนะครับแฮนด์แคปแรกก็จะเปิดห้างฝั่งของอาร์เซนอลนะฮะตอนที่2เมตรครึ่งส่วนราคา2นะครับไหลกันไป1เกมที่2เมตร75และกำแพงสูงต่ำที่3เมตรครึ่ง3เมตร75นะครับ เอดูเฮดของคู่นี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านพอร์ตเวลก่อนนะครับเดี๋ยวฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้พอร์ตเวลก็สามารถชนะถึง5ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก4ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.3 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.9 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้ก็วินมาได้ถึง6ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะแมนฟิลด์ทาวน์ไปนะฮะที่2-1ส่วนฝั่งทีมอาร์เซนอลนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง6ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง2ลูกต่อเกมเลยนะครับแล้วก็เสียประตู 0.8 ลูกต่อเกมแถม10เกมมานี้ก็สามารถวินได้ถึง6ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งนัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านยันเสมอกับแมนซิตี้ไปนะฮะที่1-1ส่วนฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านพอร์ตเวลนะครับ3นัดล่าสุดวันนี้ชนะถึง2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งโดยจะมีชนะลีดยู21ไปนะครับที่ 4-1 แล้วก็แพ้กับเลตันโอเลียที่ 3-2 นัดต่อมาก็สามารถชนะแมนฟิลด์ทาวน์ที่ 2-1 เลยนะครับส่วนฝั่งของอาร์เซนอลนะครับผลงานนอกบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะถึง3ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่1ครั้งเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะเซาท์แฮมป์ตันที่ 2-1 ชนะแมนยูที่ 1-0 แล้วก็แพ้กับลิเวอร์พูลที่ 1-0 นะครับแถมนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านคือการที่บุกไปตบบิลบอมนะครับที่ 2-0 สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมเรื่องฝั่งเจ้าบ้านพอร์ตเวลนะฮะนัดนี้นะครับจะไม่มีชื่อหน้าเรียมกอร์ดอนนะฮะเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บเข้ามาจากนัดล่าสุดนะครับผมส่วนทางด้านของโมฟาเอาก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนตัวชูโรงนะครับคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าโรนันคอร์ติสลอรี่เพตันและก็จาไฮเฮดลี่นะครับส่วนฝั่งของอาร์เซนอลนะฮะก็ไม่มีใครเจ็บเข้ามาจากนัดล่าสุดของพวกเขาเลยนะครับผมส่วนตัวเจ็บค้างสต็อกก็จะมีเพียงแค่3รายเองนะครับแล้วก็จะเป็นคนเดิมหมดเลยนะฮะว่าจะเป็นทางด้านของมาร์ตินโอเดนการ์ดกาเบรียลเฮซุสและก็ไคฮาแวร์ตสำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้าโนนี่มาดูเอเก้เลนดอนทอสซานะครับก็กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าทางฝั่งเจ้าบ้านพอร์ตเวลนัดนี้น่าจะลำบากแน่ๆเลยนะครับ โดยทางฝั่งทีมอาร์เซนอลนะฮะนัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านเจ้ากัตาน่าแมนซิตี้ไปนะครับและผมก็มองว่าพวกเขาน่าเก็บกดอยู่พอสมควรนะครับและซึ่งถ้าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์นะทางฝั่งของเจ้าบ้านพอร์ตเวลก็ถือว่าห่างกันแบบไร้มาตรฐานเลยนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านพอร์ตเวลนะครับก็เป็นทีมจากลีกวันอังกฤษเลยนะครับหรือว่าห่างกันถึง2ดิวิชั่นเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมขอต่อหน้าอาร์เซนอลนะครับที่2เมตรครึ่งนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่2เลยนะครับผมก็จะเป็นด้านของฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์เปิดบ้านจับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลา 1:45 ทีนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดห้างฝั่งของแมนซิตี้ต่อที่2เมตรส่วนราคา2นะครับไหลเข้าไปอีก1กิ๊กอยู่ที่2เมตร25และกำแพงสูงต่ำที่3เมตร25ถึง3เมตรครึ่งเลยนะครับ เอดูเฮ8ปีให้หลังสำหรับคู่นี้ก็เจอมาถึง4ครั้งเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางฝั่งแมนซิตี้ที่สามารถชนะถึง3ครั้งยันเสมอไปอีก1ครั้งนะครับซึ่งนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นในศึกของ FA ครับเมื่อปี 2024 แล้วก็จะเป็นทางฝั่งแมนซิตี้ที่เปิดบ้านรูปคมมาได้ถึง 5-0 เลยนะครับ และถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่4ครั้งเสมอ3แพ้ไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.9 ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู 1.6 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้ก็วินมาได้ถึง5ครั้งจบเกมสูงอีก6ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับเบอร์ตันอัลเบียนไปนะฮะที่ 0-0 ส่วนทางด้านทีมอย่างแมนซิตี้ผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ชนะถึง6ครั้งเสมอ2แพ้ไปอีก2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.7 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.9 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้ก็วินมาได้ถึง7ครั้งจบเกมสูงอีก5ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปยันเสมอกับอาร์เซนอลมานะฮะที่1-1แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับผม4นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้กันเลยนะครับชนะไปถึง3ครั้งยันเสมอไปอีก1ครั้งไม่ว่าจะเป็นการชนะสตีฟเนสโบโรที่ 1-0 ชนะนิวคาสเซิล U21 ไปได้อีก 6-2 นะครับแล้วก็สามารถชนะปีเตอร์โบโรไปได้อีก 3-2 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านคือการได้เปิดบ้านยันเสมอกับเบอร์ตันอัลเบียนไปนะฮะที่ 0-0 ทางด้านทีมแมนซิตี้นะครับผลงานนอกบ้าน3นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่1ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก1ครั้งโดยที่มีชนะวูฟแฮมตันนะครับที่ 4-0 แล้วก็แพ้กับไบรตันที่ 2-1 ส่วนนัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านนะครับคือการที่บุกไปยันเสมอกับอาร์เซนอลมานะฮะที่1-1นะครับ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมแต่ฝั่งของเจ้าบ้านฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดของพวกเขานะครับส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าของโจเทเลอร์นะครับแล้วก็เลโอคาร์เซนดินนะฮะส่วนฝั่งทีมแมนซิตี้ก็เช่นเดียวกันเลยนะครับไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุด แถมตัวเจ็บข้างสต็อกก็จะมีประกันถึง4รายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ารายานไอนูรีมาริโอโควาซิสโอมามามูสและก็รายานแซกี้นะครับสำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็หนีไม่พ้นทางด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์แบร์โตซิลวานะครับแล้วก็ทีนี่ไรเดอร์ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ฝั่งทีมแมนซิตี้ก็ถือว่าเก็บกดอยู่พอสมควรเลยนะครับหลังจากนัดล่าสุดของพวกเขาเพิ่งบุกไปยันเสมอกับอาร์เซนอลมานะฮะที่1-1นะครับผมถึงแม้ว่าอาจจะมีการ rotation กันอยู่บ้างนะครับแต่ผมก็มองว่ามาตรฐานค่อนข้างจะห่างกันแบบริบตาเลยนะครับผมซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เองนะครับผมก็ยังหาชัยชนะไม่เจอถึง2นัดติดเลยนะครับยันเสมอ1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งและแถมการที่พวกเขาต้องมาเปิดบ้านจับทีมยักษ์ใหญ่แบบนี้นะครับผมก็มองว่าไม่น่าจะรอดไปได้แบบง่ายๆเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมต่อหน้าของแมนซิตี้นะครับที่2เมตรนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่3แล้วนะครับผมก็จะเป็นหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านกับดอนคาสเตอร์โลเวอร์นะครับในเวลา 1:45 ทีแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดทางฝั่งสเปอร์นะครับตอนที่2เมตร25ส่วนราคา2ไหลลงมาอีก1กิกที่2เมตรนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่3เมตร25ถึง3เมตรครึ่ง Head to head นัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นเมื่อปี 2009 เลยนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างจะจัดนานมากๆนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งสเปอร์ที่สามารถบุกไปถล่มมาได้ถึง5-1เลยนะครับและส่วนฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านสเปอร์นะครับผมพวกเขาก็สามารถชนะถึง5ครั้งเสมอไปอีก3แพ้ไปอีก2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.5 ลูกต่อเกมเสียประตู1ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้ก็วิ่งไปได้ถึง7ครั้งจบเกมสูงอีก5ครั้งนะครับนัดล่าสุดนะคือการที่บุกไปยันเสมอกับไบรตันมานะครับที่ 2-2 ทางด้านทีมดอนคาสเตอร์โลเวอร์นะครับผลงาน10นัดล่าสุดมานี้พวกเขาก็สามารถชนะถึง6ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.5 ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู1ลูกต่อเกม10 เกมมานี้ก็วิ่งมาได้ถึง5ครั้งแล้วก็จบเกมสุปีอีก4ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้วิลเบอร์ดันไปนะฮะที่2-1นะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านสเปอร์นะครับผม3นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึง2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะเบอร์ลี่ได้ 3-0 แพ้บอร์นมัธไปอีก 1-0 แล้วก็สามารถชนะเบลิวที่1-0นะครับทางด้านทีมดอนคาสเตอร์นะฮะผลงานนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึง2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งโดยจะมีชนะพอร์ตไปได้ 1-0 แล้วก็ชนะแอคคิงสตันสแตนลีย์ที่ 2-0 นะครับและส่วนนัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านนะครับคือการที่บุกไปแพ้กับวีแกนแอตแลนติกนะฮะที่3-0 สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านสเปอร์ตัวเจ็บค้างสต็อกถือว่ามีเพียบเลยนะครับ ถ้านับรวมๆตอนนี้ก็มีไปกันถึง 8 รายเลยนะฮะแต่ว่าจะเป็นด้านราดูตากูซิน โคตะ ทากาอิ เบนเดวี เจมแมดิสัน เดยานคูลูเซสกี้ อีฟบิซูมานะครับ โดมินิกโซลันเก้ แล้วก็ลองดาวโคโรโมอานี่นะฮะ ส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับ ก็จะมีชื่อหน้าเบนเดนจอห์นสัน มาติสเตล แล้วก็วิลซงโอเดอร์แบร์นะครับผม ส่วนฝั่งชิแมนดอนคาสเตอร์นะฮะ ก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแม้แต่คนเดียวเลยนะครับ และตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับ ก็จะมีชื่อหน้าเบลลี่ชาร์ฟ ลุคโมลินิว ชาลีคูนะครับผม แล้วก็จอร์แดนกิฟสัน สำหรับการจัดการของคู่นี้นะฮะทั้งฝั่งของเจ้าบ้านสเปอร์ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มขึ้นเลยนะครับ โดยด้วยผลงานของนัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะถึง 4 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งเองนะครับซึ่งทางฝั่งเชแมนดอนคาสเตอร์โลเวอร์นะครับผลงาน 2 นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็แพ้ไป 2 นัดรวดเลยนะครับและแถมมาตรฐานของทั้งคู่นะครับผมก็ถือว่าห่างกันแบบมากๆอีกด้วยนะฮะแต่ว่าส่วนตัวที่ผมมองคู่นี้นะผมรู้สึกว่าราคาที่เปิดไปค่อนข้างที่จะแพงกันไปนิดนึงนะครับงั้นเอาเป็นว่ายังไงสำหรับคู่นี้ผมขอเชียร์สกอร์ต่ำนะครับที่3เมตรครึ่งเลยนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่ 4 เลยนะครับผมก็จะเป็นหน้านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านจากแบรดฟอร์ดซิตี้ในเวลา 1:45 นนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดข้างฝั่งนิวคาสเซิลตัวที่2เมตรครึ่งส่วนราคา2ไหลลงมาอีก1กิ๊กอยู่ที่2เมตร25และกำแพงสูงต่ำที่3เมตร25ถึง3เมตรครึ่งเลยนะครับ Head to Head ล่าสุดที่คู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นปี 2017 นะฮะแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของนิวคาสเซิลที่สามารถบุกบรูปคมมาได้ 1-4-0 แล้วถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งเสมอ 5 แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 0.7 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.1 ลูกต่อเกมนะครับแถม 10 เกมวันนี้ก็ไม่สามารถ win ไปได้อีกด้วยนะครับแล้วก็จบเกมสูงอีกเพียงแค่ 2 ครั้ง นัดล่าสุดของพวกเขานะครับผมคือการที่บุกไปยันเสมอให้กับบอร์นมัธมานะที่ 0-0 ทางด้านของแบรดฟอร์ดนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง 8 ครั้งเสมอ 1 แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 2.2 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.3 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมวันนี้พวกเขาก็ win มาได้ถึง 8 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสูงอีก 9 ครั้ง นัดล่าสุดคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ไปนะครับที่3-1 ส่วนฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับผมสามารถล่าสุดวันนี้ ชนะไปเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้งเลยนะครับ โดยจะมีแพ้กับลิเวอร์พูลที่ 3-2 แล้วก็สามารถชนะวูฟแฮมตันที่ 1-0 และนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านคือการได้เปิดบ้านแพ้บาซ่าไปนะครับที่2-1 ทางหน้าของแบรดฟอร์ดนะครับผมผลงานนอกบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง2ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก1ครั้ง โดยจะมีเสมอกับปีเตอร์โบโรที่ 1-1 นัดต่อมาก็ชนะสโต๊กซิตี้ที่ 3-0 แล้วก็แพ้กับดอนคาสเตอร์โรเวอร์ไปอีก 3-1 นะครับ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านคือการที่บุกไปเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้มานะฮะที่3-1นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกมและการแผนเรื่องของคู่นี้ตอนที่ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพของคู่กันก่อนนะครับถึงแม้ว่าทางฝั่งทีมอย่างแบดฟอร์ดนะฮะมาตรฐานจะห่างกันก็ตามนะครับผมแต่ว่าฟอร์มของเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะก็ถือว่าไม่น่าไว้ใจมากๆเลยนะครับโดยในผลงานของนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งยันเสมอไปอีก3แล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งเลยนะครับซึ่งทางฝั่งทีมอย่างแบดฟอร์ดเองนะก็ถือว่าตึงมือเอาเรื่องจัดๆเลยนะครับโดยที่ผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็แพ้เพียงแค่1ครั้งเองนะฮะ ถึงแม้ว่ามาตรฐานจะห่างกันก็ตามนะครับแต่ผมเชื่อว่าทางฝั่งแบดฟอร์ดพวกเขาน่าจะไม่แพ้ขาดลอยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอลองไปด้านของแบดฟอร์ดนะครับที่2เมตรขึ้นนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่5นะครับผมก็จะไปศึกของยูโรปาลีกนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งมิดทิลแลนด์เปิดบ้านจับสตอปกาสในเวลา 5:45 นนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของมิดทิลแลนด์ต่อที่ จุด75 ส่วนราคา2ไหลลงมาอีก1กิกอยู่ที่ครึ่งเมตรนะครับและกำแพงสูงต่ำที่2เมตร75ถึง3เมตร Head to Head 8 ปีให้หลังสำหรับคู่นี้เจอเพียงแค่2ครั้งเองนะครับแล้วก็จะเป็นการแบ่งการชนะเพียงหนึ่งครั้งซึ่งนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของมิดทิลแลนด์ที่สามารถเปิดบ้านชนะไปได้ที่2-0ถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง8ครั้งและก็แพ้ไปอีกเพียงแค่2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.2 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.7 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้ก็วินมาได้ถึง8ครั้งเลยนะครับและก็จบเกมสูงไปอีก3ครั้ง นัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านเอาชนะวีบอกไปนะฮะที่2-0ส่วนฝั่งทีมสโตฟการนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่6ครั้งและก็แพ้ไปอีก4ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.7 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.3 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้พวกเขาก็วินมาได้ถึง5ครั้งและก็จบเกมสูงไปอีก5ครั้งนะครับนัดล่าสุดคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะเรสบูลเซาส์บวกมาได้ที่2-0ถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์นะครับโดย4นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไป4นัดรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะฟินิกซ์สตาร์ที่ 2-0 ชนะคูพีเอสไปได้อีก 4-0 นัดต่อมาก็ชนะชิลเคบอกที่ 4-2 แล้วก็ชนะวีบอกที่2-0ทางด้านทีมอย่างสโตฟการ์นะครับผลงานออกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไป3นัดรวดเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะกาเซอร์ AK ที่ 3-0 แล้วก็สามารถชนะ FC โลดิสนะครับที่ 2-0 นัดต่อมาก็สามารถชนะเรดบูลเซาบอกที่2-0สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับแต่ฝั่งเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์นะฮะไม่มีตัวหลักเจ็บหรือว่าติดโทษแบกมาเพิ่มเติมนะครับและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะเป็นชื่อด่านเดนิสคาติโยอารัสซิมซี่นะครับและก็ฟานโกริโนกูตานะครับผมส่วนฝั่งของสโตฟการ์เช่นเดียวกันเลยนะครับไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบกมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุด และตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้ามาริสมาโลเน่ซิจเมตยัตตานะครับแล้วก็โตชิชุกวูอานี การเจอกันของคู่นี้นะครับผมโดยฝั่งเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์นะครับผลงาน9นัดล่าสุดของฤดูกาลนี้ก็ถือว่าอย่างตึงเลยนะฮะพวกเขาสามารถชนะถึง8ครั้งแถมผลงานในบ้านของพวกเขาก็ถือว่าตึงเปี้ยเลยนะครับและที่9นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านพวกเขาก็ยังไม่แพ้กันเลยนะครับชนะไปถึง5ครั้งยันเสมอไปอีก3ครั้งส่วนฝั่งตัวการนะครับผมก็สามารถชนะไปถึง2นัดติดเลยนะครับจาก2นัดล่าสุดแถมพวกเขาก็สามารถเก็บคลีนชีทไปได้เลยนะครับส่วนผลงานนอกบ้านของพวกเขานะก็ถือว่าตึงเปี้ยไม่ต่างเลยนะครับโดย8นัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านพวกเขาก็สามารถชนะถึง7ครั้งเลยนะครับแล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งถ้าตามความเห็นส่วนตัวที่ผมมองนะครับคู่นี้นะครับผมรู้สึกว่าฝั่งมิดทิลแลนด์ค่อนข้างจะดูน่าไว้ใจมากกว่าเลยนะครับแถมผลงานในบ้านของพวกเขานะฮะก็จะเป็นตัวการันตีของพวกเขาเองด้วยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมต่อมันหน้าของมิดทิลแลนด์นะครับที่ครึ่งเมตร ต่อมาในคู่ที่6นะครับก็จะเป็นหน้าเรอัลเบติสเปิดบ้านจับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเวลาที่2ตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ฝั่งเรอัลเบติสแต่ที่เบอร์ปาตะกลมส่วนราคา2นะครับไหลกันไป1กิกอยู่ที่ครึ่งเมตรและกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่ง2เมตร75นะครับ นัดล่าสุดของคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งเบติสที่สามารถเปิดบ้านเบียดชนะไปได้1-0 และถ้าเรามาดูผลงานสินัดล่าสุดของเจ้าบ้านเบติสนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่3ครั้งยันเสมอไปอีก4แพ้ไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.4 ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู 1.4 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้ก็วินมาได้ถึง3ครั้งจบเกมสู่ไปอีก5ครั้ง นัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการได้เปิดบ้านเอาชนะโซเซดาดไปครับที่3-1ส่วนทางฝั่งของฟอเรสนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่1ครั้งเสมอไปอีก5แล้วก็แพ้ไปอีก4ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 0.7 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.3 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้พวกเขาก็สามารถวินมาได้เพียงแค่2ครั้งนะครับจบเกมสุปีอีก3ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปยันเสมอกับเบอร์รี่มานะฮะที่1-1ถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเบติสนะครับผมสามารถล่าสุดวันนี้ชนะถึง2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะอาราเบสที่ 1-0 แล้วก็แพ้กับบิลบาอีก 2-1 นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านคือการได้เปิดบ้านเอาชนะโซเซดาดไปครับที่3-1นะฮะส่วนทางฝั่งฟอเรสนะครับผลงานนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับเสมอเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งไม่ว่าจะเป็นการแพ้อาร์เซนอลที่ 3-0 แล้วก็แพ้กับสวอนซีซิตี้ที่ 3-2 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านคือการที่บุกไปยันเสมอกับเบอร์รี่มันครับที่ 1-1 สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยฝั่งเจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับก็ไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษนะครับมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดของพวกเขานะครับผมและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้าของอันโตนีโจนี่โรเซลโซอันเดเอสซันซูรีนะครับผมแล้วก็คูโชแอนเดสส่วนทางฝั่งฟอเรสนะครับผมก็เช่นเดียวกันเลยนะครับไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบบมาเพิ่มเติม แต่เหมือนว่าวันนี้จะมีเช็คฟิตก่อนเกมหนึ่งรายนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของโมริโยเซนเตอร์ฮาร์ฟนะฮะที่ต้องรอเช็คฟิตกันก่อนเกมนะครับแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อด้านของแดเอนดอยมอร์แกนกิฟไว้คอลัมสันโอดอยนะครับแล้วก็คีสวูด ถ้าดูจากทรงแล้วนะครับผมทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลเบติสค่อนข้างจะจัดดูดีมีทรงมากกว่านะครับ ถึงแม้ว่านัดล่าสุดของพวกเขาจะเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะโซเซดาดไปได้ก็ตามนะฮะที่3-1 แต่ว่าสามนัดก่อนนั้นก็ถือว่าค่อนข้างจะจัดทุรักทุเลอยู่เหมือนกันนะครับผมส่วนทางฝั่งฟอเรสต์ก็ถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะฮะโดยฟอร์มของพวกเขาตอนนี้นะครับ5นัดล่าสุดจากฤดูกาลนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับยันเสมอเพียงแค่2ครั้งและก็แพ้ไปอีก3ครั้งและแถมการไปเยือนของพวกเขาในวันนี้ผมก็มองว่าน่าจะลำบากพวกเขาอยู่พอสมควรนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้นะผมขอต่อหน้าของเบติสนะครับที่ ปอปาตะกมนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่7เลยนะครับก็จะเป็นหน้าของนิสเปิดบ้านกับโรม่าในเวลาตี 2ตรงนะครับให้ในแคปแรกก็จะไปทางฝั่งโรม่านะฮะตอนนี้ปอปาตะกมส่วนราคา2ไหลลงมาอีก1เก๊กอยู่ที่เสมอและกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่ง2เมตร75นะครับ เทดูเฮนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งโรม่าที่เปิดบ้านยันเสมอไปนะฮะที่1-1โดยจะเป็นการชนะในเกมอุ่นเครื่องนะครับเมื่อปี 2022 เลยนะฮะ ถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนิสนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งและก็แพ้ไปอีก6ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.1 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.8 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้ก็วินมาได้ถึง4ครั้งจบเกมสูงอีก4ครั้งนะครับนัดล่าสุดนะครับผมคือการที่บุกไปแพ้กับทางด้านของแบรสมานะฮะที่4-1ส่วนฝั่งโรม่านะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าดูดีกว่าเลยนะครับพวกเขาชนะไปถึง7ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.2 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.7 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้ก็วินมาได้ถึง7ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีก2ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเอาชนะราซิโอมานะฮะที่1-0ส่วนฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านนี้นะครับผม4นัดล่าสุดวันนี้ชนะถึง2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งนะครับโดยที่มีแพ้เบนฟิก้าที่ 2-0 แพ้ตูลูสไปอีก 1-0 นะครับนัดต่อมาก็สามารถชนะโอไซได้ 3-1 แล้วก็สามารถชนะน็องที่1-0ส่วนฝั่งโรม่านะครับผลงานนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง3ครั้งรวดนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะเอเวอร์ตันที่ 1-0 ชนะปีซ่า 1-0 แล้วก็ชนะราซิโอที่ 1-0 สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวฝั่งเจ้าบ้านนิสก็ไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษนะครับมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับผมส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าโซฟิยานดิออฟเจเรมี่โบกาแล้วก็เจเรมมอฟฟี่นะครับส่วนทางฝั่งโรม่าก็เช่นเดียวกันเลยนะฮะไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษนะครับมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับผมและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะเป็นชื่อหน้าของมาเดอาสซูเล่โรเลนโซเปเลกินีนะครับแล้วก็อีเวนเฟอร์กูสัน แล้วถ้าเรามาดูภาพของทั้งคู่นะครับผมเดี๋ยวฝั่งเจ้าบ้านนิสตอนนี้ก็ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอเลยนะครับแถมนัดล่าสุดคือการที่บุกไปแพ้กับแบรสแบบเละเทะเลยนะฮะที่4-1ซึ่งผลงาน3นัดของพวกเขานะครับผมก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งเองนะครับแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งส่วนทางด้านของโรม่านะฮะก็ถือว่าเขาให้จัดดูดีกว่ามากๆเลยนะครับผมโดยที่ผลงาน4นัดล่าสุดของฤดูกาลนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง3ครั้งเลยนะครับและบวกกับว่าผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับ3นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไป3นัดด้วยเองด้วยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอเชียร์สกอร์ต่ำนะครับที่2เมตร75นะครับ เรามาต่อคู่ที่8ในคู่สุดท้ายของเรานะครับผมก็จะเป็นด้านสปอร์ติ้งบรากาเปิดบ้านจากเฟนูร์รอตเทอร์ดัมนะครับในเวลาที่2ตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดห้างฝั่งสปอร์ติ้งบรากาตอนที่ปปตะกมส่วนราคา2ในเราไม่1กิ๊กอยู่ที่เสมอนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่ง2เมตร75สำหรับคู่นี้นะครับผมพวกเขายังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับงั้นเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านบราก้าก่อนนะฮะเดี๋ยวฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้บราก้าก็สามารถชนะไปถึง6ครั้งเสมอ3แพ้ไปอีก1ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.8 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้ก็วินมาได้ถึง6ครั้งจบเกมสูงไปอีก7ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเยือนเสมอกับวิตเตอร์เกมมาไลท์มานะฮะที่1-1ส่วนทางฝั่งทีมอย่างเฟนูร์นะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง7ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.2 ลูกต่อเกมเลยนะครับแล้วก็เสียประตู 1.2 ลูกต่อเกม10เกมวันนี้ก็วินมาได้ถึง4ครั้งจบเกมสูงอีก4ครั้งนัดล่าสุดคือการที่บุกไปเยือนเสมอกับอาร์เซอัลมานะครับที่3-3แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านบราก้านะครับผม4นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึง2ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก1ครั้งโดยจะมีชนะซีอาร์ครูไปนะฮะที่ 2-0 แล้วก็ยันเสมอกับ AVS ปีก 2-2 นัดต่อมาก็ชนะทางด้านของ FC ลิงคอนไปนะฮะที่ 5-1 แล้วก็แพ้กับคิวเซนเต้ไปอีก1-0ทางด้านของเฟนูร์นะครับผลงานนอกบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้ก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับชนะไปถึง2ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก1ครั้งโดยจะมีแพ้กับเฟเนบาเช่ไปนะฮะที่ 5-2 นัดต่อมาก็สามารถชนะทางด้านของเอ็กซ์เซอร์ไปนะครับที่ 2-1 ชนะสปาร์ตารอตเทอร์ดัมไปได้อีก 4-0 แล้วก็ยันเสมอกับอาร์เซอัลมาไปอีก 3-3 สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยฝั่งเจ้าบ้านสปอร์ติ้งบราก้านะครับไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบกเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผมและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าชูอัลมูตินโยโรลิโกซาลาซากาบีมาริเนสแล้วก็ฟานนาโบโรนะครับทางฝั่งทีมอย่างเฟนูร์นะฮะก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบกเข้ามาเพิ่มเติมและส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้าแซมสไตล์เจเดนสลอรี่ ลีโอซาวเออร์นะครับแล้วก็อายาเซโอเอดะนะฮะ สำหรับภาพรวมของคู่นะครับผมโดยฝั่งเจ้าบ้านบาก้านะครับรอบที่แล้วก็ถือว่าตบลิงคอนไปแบบอิ่มหนำสำราญเลยนะฮะ2นัดที่เจอกับลิงคอนนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง9-1เลยนะครับส่วนทางด้านทีมอย่างเฟนูร์ดก็ถือว่าแทบจะไม่น้อยหน้ากันเลยนะครับผมฟอร์มของเขาตอนนี้ก็ถือว่าเขาให้ในจัดดุดันมากๆเลยครับ5นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง4ครั้งยันเสมอไปอีก1ครั้งส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านสปอร์ติ้งบราก้านะฮะก็เหมือนว่าช่วงนี้เริ่มจะเป๋ไปนิดนึงแล้วนะครับโดยที่ฟอร์ม3นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับยันเสมอถึง2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งถ้าเอาตามตรงนะครับผมคู่นี้ก็ถือว่าทำผมหนักใจอยู่พอสมควรเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านบราก้านะครับผมที่ฟอร์มในบ้านก็ถือว่าดูน่าไว้ใจแล้วก็ทางฝั่งที่แมวเฟนูนะครับผมฟอร์มตอนนี้ก็ถือว่าร้อนแรงเอาเรื่องอีกด้วยนะครับงั้นเอาเป็นว่ายังไงสำหรับคู่นี้นะฮะผมขอเชียร์สกอร์ต่ำนะครับที่2.75 เมตรนะครับ และเป็นไงบ้างผม8คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้ หวังว่าน่าถูกใจทุกท่านนะครับถ้าหากว่าข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปนะครับผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับส่วน8คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้ผมสรุปให้ฟังเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับคู่แรกผมต่อหน้าอาร์เซนอลที่2เมตรครึ่ง คู่ที่2ต่อแมนซิตี้ไปอีก2เมตรคู่ที่3คู่ของสเปอร์นะครับเชียร์สกอร์ต่ำที่3เมตรครึ่งและคู่ที่4รองแบรดฟอร์ดไปที่2เมตรครึ่งนะครับคู่ที่5ต่อมิดทิลแลนด์ไปอีกครึ่งเมตรคู่ที่6ต่อเรอัลเบติสที่วอลปาส่วนคู่ที่7คู่ของโรม่าผมเชียร์สกอร์ต่ำที่2เมตร75นะครับและคู่ที่8คู่สุดท้ายคู่ของบาก้านะครับผมก็เชียร์สกอร์ต่ำที่2เมตร75เหมือนกันนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปเคียงกันไปนะครับผมอย่าลืมว่าห้องอาหารของเรานะฮะมีกิจกรรมทายสกอร์ทุกวันนะครับสามารถพิมพ์สองทีมไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกดลิงก์ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงและผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นแรงใจให้ผมการทำงานนะครับผมอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอแบบวันพรุ่งนี้นะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ